ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ของนายวิไลศักดิ์ อยู่พงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนภูทอกวิทยา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนภูทอกวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 236 หมู่ที่ 3 ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ รหัสไปรษณีย์ 38210 โรงเรียนภูทอกวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียนทั้งหมด 225 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ประวัติการทำงาน นายวิไลศักดิ์ อยู่พงษ์เริ่มปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนภูทอกวิทยา ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ในครึ่งปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน ไม่อยู่ระหว่างสอบสวนทางวินัย ไม่ถูกลงโทษทางวินัย ไม่ถูกฟ้องคดีอาญา ไม่เคยลากิจ ลาป่วย ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วย 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้จัดการศึกษา โดยเน้นที่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถรอบด้าน สร้างให้ผู้เรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการพัฒนาหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นำผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนมาวิเคราะห์และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัด และประเมินผลด้วยวิธีการและเครื่องมือที่มีคุณภาพ มีระบบสารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัย สนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การนำเสนอผ่านโปรแกรม PowerPoint วิดีโอสื่อการเรียนจาก YouTube เป็นต้น ขับเคลื่อนนโยบายรูปแบบ และแนวบริหารจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงที่มีการระบาดซ้ำในรอบที่ 2 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Zoom Google Meet มีการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูอย่างสม่ำเสมอ ตามแผนการนิเทศของโรงเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน ตามระเบียบของทางราชการ มีแผนการติดตามควบคุมที่ตรวจสอบได้ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะ และมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพของข้าราชการครู และบุคลากรในโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้เป็นครูมืออาชีพ โดยมีนโยบายให้ครูเข้ารับการอบรมต่างๆ สามารถนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาองค์กร มีการสร้างขวัญกำลังใจยกย่อง เชิดชูเกียรติให้กับคณะครู และบุคลากร มีการระดมทรัพยากรจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการบริหารโรงเรียน โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันปรึกษาหารือวางแผน กำกับติดตาม รายงานและประเมินผล มีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษา สะอาดและปลอดภัย ภายใต้โครงการ สถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ปี 2565 ถึง 2568 และมีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการ ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนภูทอกวิทยา โรงเรียนภูทอกวิทยา จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามปรัชญา เรียนดี มีวินัย น้ำใจประเสริฐ เลิศคุณธรรม มีการสร้างนวัตกรรมการสื่อสารแบบ 360 องศา ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล ในแอปพลิเคชัน LINE Facebook เพจโรงเรียนภูทอกวิทยา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนภูทอกวิทยา มีการประสานความร่วมมือกับเครือข่าย ภาครัฐและเอกชน องค์กรศาสนา ทั้งในระดับพื้นที่อำเภอ จังหวัด ตลอดจนสถาบันอุดมศึกษา ระดมทรัพยากรในด้านต่างๆ เช่น ด้านงบประมาณ ด้านวัสดุอุปกรณ์ ลงนาม MOU ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน ที่มีนวัตกรรมที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน จากเดิมเป็นแบบบูรณาการ หรือ Problem Based Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นฐาน เสริมสร้างปัญญาจากภายใน เป็นต้น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น สามารถนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ตอนที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา
สถานศึกษาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการประเมินคุณภาพภายนอก 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จากสภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้คิดค้นนวัตกรรมในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จ ผ่านโมเดล วิไลศักดิ์ RT3S โมเดล ที่มีวงจรเดมมิงหรือ Deming Circle หรือโดยทั่วไปนิยมเรียกกันว่า PDCA เป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนดังนี้ V มาจาก Visionary Leadership หมายถึง การนำที่มีวิสัยทัศน์ร่วม I1 มาจาก Information Management หมายถึง การบริหารข้อมูลสารสนเทศ L มาจาก Learning Center Education หมายถึงการศึกษาที่ยึดการเรียนรู้เป็นแกนกลาง A1 มาจาก Achievement หมายถึงการมุ่งผลสัมฤทธิ์ I2 มาจาก Integration หมายถึงการบริหารงานแบบบูรณาการ S มาจาก Strategic Management หมายถึงการบริหารเชิงกลยุทธ์ A2 มาจาก Agility หมายถึงความคล่องแคล่วกระตือรือร้น K มาจาก Knowledge Management หมายถึงการจัดการความรู้ T มาจาก Teamwork หมายถึงการทำงานเป็นทีม R มาจาก Revolution หมายถึงปรับปรุงพัฒนาด้านผู้เรียน ด้านโรงเรียน ครู ผู้บริหาร ด้านสังคมนำไปสู่การปฏิรูปการจัดการศึกษาต่อไป 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ 3.1.1 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น3%ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เปรียบเทียบกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สูงขึ้นมากกว่า3% 3.1.2 ครู95%มีสมรรถนะการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice Competency และคุณลักษณะที่ดีของบุคลากร จากการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 พบว่า ครูผู้สอนมีสมรรถนะการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice Competency และคุณลักษณะที่ดีของบุคลากร100%ตัวอย่างเช่น 1. โครงการสมุนไพรภูทอก 2. การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ PBL เรื่องเครื่องประดับศิลาภรณ์ 3. การปรับพฤติกรรมนักเรียนที่ขาดความรับผิดชอบในการส่งงาน ในการเรียนวิชาชีววิทยา 6 รหัสว33246 โดยการสอนแบบร่วมแรงร่วมใจแบบ STEM เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 4. สร้างสื่อการจัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ เพจ Facebook ครูเปียพาเพลิน แอปพลิเคชัน TikTok ช่อง piano.com เป็นต้น 3.1.3 โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน และตัวชี้วัดระดับโรงเรียน 3.2 เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีการพัฒนารูปแบบการบริหารคุณภาพ ทั้งองค์กรที่มีประสิทธิภาพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพทั้งองค์กร ผู้เรียนมีคุณภาพ ผู้ปกครองไว้วางใจในการบริหารสถานศึกษา ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนภูทอกวิทยาเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา 1. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะทำงานคิกออฟสถานศึกษาปลอดภัยระดับภูมิภาค 2. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียน ปีการศึกษา 2565 3. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะทำงานระดับศูนย์สอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ศูนย์สอบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ 4. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน การประชุมสัมมนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 5. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นอนุคณะกรรมการจัดงานถวายผ้ากฐินพระราชทาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2564 6. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ถึง 2569 และแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ 7. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการร่วมประชุม ในการอนุมัติจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ถึง 2569 และแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ ณ ศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬ 8. ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประสงค์ขอย้าย ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา และจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่โดยความเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อครู นักเรียน เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และปฏิบัติตามระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด